สวัสดีทุกคนวิดีโอนี้ปาดับดินจะพามาเบ่งเขื่อนน,น้อยของปาดับดินที่อยู่นะครหลงวงอิจันเนาะในที่สุดปาดัดดินก็จะได้มีเขือนอยู่ที่นะครหลงวงอิจันแล้วนะก็มาอาศัยอยู่ที่นะครหลงวงอิจันนี้ได้หลายปีแล้วตั้งแต่ท้ายปี2016หรือต้นปี2017นี่แหลปะปาดัดดินมาอยู่นะครหลงวงอิจันได้ก็มาก็ไปเสาห้องแถวไป ชาเฮือนยังข้าเจ้าอยู่มาหลายบอนหลายชีอยู่นะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่บ้านนี่แหละบ้านดวงนาโชคเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฮั่นปาราดินได้มาซื้อดินนะเขาซื้อดินอีกตอนหนึ่งอยู่ทางอยู่ทางบึงทัดหลวงพุนะ่นเนาะว่าสิไปอยู่พุนะ่นแล้วบ,บ่ได้ไปอยู่เทือนแล้วก็เลยข้าเจ้ามีมาขายดินอยู่จุดนี้เนาะข้าเจ้ามาขายดินอยู่นี้ปาราดบบินก็เลยว่าตัดสินใจมาซื้อดินตอนนี้ฮั่น ถ้าถามว่าราคาแพงบอ่ออยู่ที่นครหลวงฉันเขาราคาดินนี่ก็มันก็ตอบยากเนาะเนื่องจากว่าแต่ละบอนแต่ละพื้นที่แต่ละจุดแต่ละบอนนะนะมันมีราคาที่แตกต่างกันนะอยู่จุดนี้มันจะใกล้อยูสังเจียงใกล้อยอูหนองด้วงเนาะใกล้หนองบัวทองนะอยู่นี่ปราชดินซื้ออยู่ที่แปดห้อยซาวแปดห้อยซาวล้านกีนะีนแปดห้อยซาวล้านกีบตกเป็นเงินบาทเราประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะถ้าเป็นดอลลาร์ก็น่าจะประมาณ3 0 3 6 3 7 0 0มดพดอลลาร์ประมาณท่านบอกก็ลองบวกลบคูณหารกันเอาเนาะแปดอยสาล้านกีบประมาณท่านนะเป็นเงินกีบบาร์ดินซื้อมีเนื้อทีสองห้อยเจ็ดสิบสามตแบบ่าเมตรสองห้อยเจ็ดสิบสามตแบบ่าเมตรแล้วก็ปาร์ดินให้สร้างเพิ่นมาเห็ดเฮือนให้นะเป็นเฮือนน้อยๆอันนี้แปลว่าตอนนั้นท่านเจ้ามีโครงหลังคาแล้วนะ ขาเจ้าม like ีเทคานแล้วก็ตีมีหลังคามีเสามีอย่างแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่ามันสูงสูงๆมบอกนั้นเป็นเสาเก่าได้นเสาสามต้นยังบทันได้ออกหลังคาสูงสูงบารดินเลยให้เขาเจ้าตัดเสาตัดหลังคาลงเนาะก็คือมัางหลังคาออกแล้วก็ตัดเสาลงแล้วก็อันนี้มาแปลงหลังนี้ขึ้นมาจนเสาอันนั้นก็ยังบทันได้ตัดออกนะแปลงเฉพาะสองห้องไปก่อนกะว่า เงินหลังนี้ฮั่นโบดได้วาสิแปลงถาวรเที่ยวสันบัดแปลงไปแปลงมาโอ้ใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินจํานวนหลายนะที่วาสิแปลงบนนี้อยู่โซโคาวแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจมาตั้งเฮือนถาวรอ,อยู่บันนี้เนาะอยู่จุดนี้อยู่บนต้นมวงนี้แต่ว่าอ่าก็บระธนมีเงินเทื่ยคือว่าเนี่ยก็เลยว่ามาแปลงหลังน้อยๆอ,อย่างนี้อยู่แปลงไปแปลงมาเขาที่แปลงอยู่โซคาวมันคือเงินหมดหลายใช่ปะก็เลย โมูว,ว่าสี้วกขาวโสวกขาวหรือว่าจะถ่าวบอบอหู้อะไได้ตอนนี้ก็คือแปง่งแปลงก็คืออยากแป่งดีค่อนข้างจะดีเลยเนาะแล้วก็จะได้ยูไปโดนๆนะอันนี้ก็จะเป็นเคลื่อนหลังน้อย,อยหลังทันอิปของปราดับดยินที่เป็นเคลื่อนของตัวเองนะนเฮ็ดมาได้เสาสองมือละเคลื่อนหลังนี้เฮ็ดมาได้เสาสองมือละหมดเงินไปหนึ่งห้อยห้าสิบล้านจีนแล้ เห็ดมาได้ส,สองมือลวขนาดว่ากระเบื้องเขาบริษัทซื้อนะเพราะว่ากระเบือ้องท่านเขาซื้อดินแล้วมันได้มาพร้อมดังทีได้เว้ามานะมีหลังคามีโครงเหอนอยู่นี่แล้วนะกระเบื้องเขาบริษัทซื้อเล็กนะเล็กโครงหลังคายอย่างต่างในเขาบริษัทซื้อ,นะอก็ประหยัดเงินไปหลายเติบขนาดนั้นก็ยังหมดไปแล้วหนึ่ง้อยห้าสิบล้านกิจหนึ่ง้อยห้าสิบล้านกีจนั่นก็คือได้ซัมนี่นะได้ซัมนี่ได้เหอนทางในเขาโบกแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันปูกกะโลยังบ่ทันไซแพรดานนี่ก็คือพื้นที่ในในดินในเฮือนนะทั้งหมดนี้ก็คือหนึ่งห้อยสองห้อยเจ็ดสามตนแตนะอยู่ในนี้มีต้นม่วงอยู่นี่อันนี้เป็นเฮือนแล้วก็ห้องน้ําห้องน้ําเฮดไซทางนอกนี่นะอันนี้จะเป็นห้องน้ํามีห้องอาบแล้วก็ห้องส้วมเนาะจะมีสองห้องแบบนี้เพราะว่า ตัวนี้ท่นแปลงห้องน้ำใส่ทา้งนอกทา้งในห่านจะบมีห้องน้ำาในอนาคตถ้าเกิดว่าเขาตั้งเฮือนใหญ่ส่นี่หระตั้งเฮือนถาวรส่นี่นะนนนนะแล้วตัวนี้ห่นก็คือจะเอาไว้เป็นห้องน้ำนอกนะเอาไว้เป็นห้องน้ำนอกก็จะมีสองห้องลักษณะแบบนี้ดังทีได้ว่ามานะเดี๋ยวจะพาเมิ่งด้านในเนยมีสองห้องที่เขาแปลี่นเนี่ยสองห้องอันนี้ก็จะเป็น ห้องนี้ท่านจะเอาไว้ให้พี่น้องหรือว่ามูคูที่มาเยี่ยมมาหยามนอนนะห้องนี้นะก็จะเป็นห้องบารได้ใหญ่ห้องน้อยๆส่วนห้องนี้ท่านประดบินมาจะมานอนเป็นห้องประดบินจะมาอยู่ห้องนี้ก็อีคูณซีประมาณท่านห้องนี้เรายังประทานได้ใส่แพดานยังประทานได้ปูกระโลอันนี้ก็จะเป็นเดินออกมาปุนี้ เขาว่าในอนาคตดีกว่าเขาจะแปลงอีกห้องหนึ่งอยู่บนนี้บอหรือว่าจะเห็ดเป็นเอาแก้วมาใส่เป็นบอลน,นงังจิบกาแฟอยู่ใต้ต้นมะม่วงบอยอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องต้องลองเบิ้งกันว่าจะเห็ดอะใดกันตอนส่วนคราวนี้ก็น่าจะพอไว้แต่เพียงเท่านี้เนอะมื้อนี้ท่านเป็นมื้อสุดท้ายแล้วที่ให้สร้างมาเห็ดให้เนอะสาสองมื้อเขาเห็ดมามีสร้างอยู่สีหคนที่มาเห็ดให้ ีหาคนมาเห็ดให้ส,สองมือ้อก็คือมาเห็ดอย่างต้องอกแต,แต่มันมายากที่ว่ามามั่งโครงหลังคาของเขานะมามั่งปรับไม้นะมั่งออกแล้วอ่มา,าตีโครงเหล็กไม้มาจอดเหล็กไม้ี่อย่างต่างๆนานาสนนนะิก็เลยว่าซาอันนี้กําลังโบกฝั่งนี้ได้เท่านี้ได้เท่านี้เงินหมดก่อนนะเงินหมดก่อนตอนนี้ก็คือจะโจจะโจ แล้วก็ไปหาเงินก่อนหลังจากมีเงินแล้วเดี๋ยวจะมาติดแพดานมาใส่กระโลแล้วก็จะมาอยููไปก่อนหรืออาจจะมายูไปก่อนแล้วก็กระโลกับแพดานแลค่อยมาติดตามหลังก็บนในใจเื่อนะต้องต้องลองเบิ่งนะว่าออกพรรษาลรวบางทีจะย้ายมายูเลยตอนนี้ก็ยังเซาเพิ่อยูอยู่เลยอันนี้ก็จะเป็นอาศิดินมันจะเป็นสาม สามเหลี Or, ่ยมนะดินเขาเนี um, like ่เป็นเหลี่ยมฟังนี้แล้วก็เป็นเหลี่ยมฟังนี้เป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าสี่เหลี่ยมแบบจะไรฮะสี่เหลี่ยมแบบเหลี่ยมหันเหลี่ยมน้อยอย่างนั้นกำลังโบกใส่ประตูใส่ปองเยี่ยมแล้ว ืัอนี้มือสุดท้ายนะมือสุดท้ายต้องมีสลองกันต้องมีสลองกันเลยห้องน้ำเดี๋ยวพาเบงอันนี้จะเป็นห้องจะเรื้อนะครเป็นแบห้องทายห้องนี้จะน้อยกว่าน้อยหนึ่งส่วนห้องนี้ฮันจะเป็นห้องอาบใส่ประตูอย่างแล้วเรียบร้อยนะ้องนี้จะเป็นห้องอาบ ห้องอาบห้องอาบค่อนข้างจะใหญ่อยู่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่อันนี้เพื่อนขายให้เฮาเนาะแล้วเฮาก็มาเห็ดกําแพงแบงดินจากเพื่อนต้องขอขอบใจเพื่อนที่เพื่อนแบ่งขายให้เพื่อให้เฮามีบอลอยู่ในเมืองนะนต้นมะม่วงเขียวเสเวยวัชพืบวตัดออกแล้วมันมีน้ำสางอยู่วะเนี่ยอันนี้เป็นน้ำสางมีน้ำสาง ตอนนี้บันติตต่อให้ข้าเจ้ามาต่อไฟให้นะให้ขาเจ้าเอาไฟลงกับเอาน้ำประปาเข้าได้เดือนปลายแล้วยังนิดเงียบอยู่เพิ่นยังประันติดตอ่อมาเถอะนะม่นน่ใจว่าต้องใช้เวลาดนปานใดเนะี่ยหลังจากที่ว่าเขาไปติดตอ่อแล้วครันะไปติดตอ่อให้เพิินมาเอาไฟเอาน้ำลงแล้วม่นน่ใจว่าต้องใช้เวลาจากมือจากเดือนในะเพิินจึงจะมาเอาลงน,ะนี่กระเบื้องที เอาลงจากหลังคาเขาเจ้ามาประมาณนี้ดินเนาะก็ให้ทุกคนได้เบิ่งกันทวบยีตว่าซีบไดไดทายให้ทุกคนได้เบิ่งกันแล้วว่าอย่าอัปเดตเบิรงช่วงนี้บารมีดินไปบ๊ดไดลงคลิปใน u t u b e เนาะขออามาเบิ่งสร้างเฮเือน <c oughs> ทุกมือทุกมือเลยเนาะก็เลยว่าบ่มีโอกาสได้ไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube ให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เฮือน อันนี้คือว่าเป็นเฮือนของปราดินเลยะนะเนาะต่อไปเ,เขาจะได้มีเฮือนเป็นของเขาแล้วถึงว่าอันนี้จะเป็นเฮือนน้อยๆแต่ก็แต่ก็โอเคสาหรับปราดินนะนะโอเคสำหรับปราดินบาดได้เห็ดเฮือนใหญ่มาก็อ,อาจจะต้องได้เห็ดสองสั้นเนื่องจากว่าพื้นที่ของเขามันบบได้หลายนะเขาจะเห็ดเฮือนใส่จุดนี้นะเห็ดเฮือนใส่จุดนี้แต่น่าจะได้เห็ดเฮือนแบบสองสั้นสองสั้นก็บไ่ได้หลังใหญ่ปานใดประมาณ ก็น่าจะได้อยู่อาจจะตั้งเฮือนอจุดนี้ต้นม่วงนี้จะต้องได้ออกนะถ้าเกิดว่าหาเงินได้เราจะตั้งเฮือนนะนะตอนนี้การปลุกเฮือนการสร้างเฮือนอย่างไรใช่ไนะมันใส่เงินมหาศาลหลีเนาะผู้ใดโบเห็ดก็บอกหูแท้ๆได้ประดินคิดว่าจะใส่งบประมาณ 40- 50ล้านแล้วก็จะอยู่ได้นะ่ะเดี๋ยวว่าเขาเห็ดแดีวา่าอยู่ส่วนขาวอยู่พอยมัน3 4สี่ปี่ไนหะหาเงินได้แล้วจึงไปเห็ดเฮือนใหญ่ในชะ่ไะมพอมาเห็ดแล้วป้าทถก อันใดก็แพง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 มันแพงอีหลีเด้เทาไเบ่งทางไหนแพงแพงแพงทุกอย่างทุกอย่างที่เอามาใส่นี่ขนาดว่าเอาตัวที่ราคาบอดด้สูงเลยเอาตัวที่ราคาบอดด้สูงมาใส่อันใดก็แพงหมดเลยเลกนี้เขาบอดด้ซื้อนะก็คือข้าเจ้ามีอยู่แล้วนะเขาซื้อดินแล้วก็ได้ได้ได้หลังคาได้โครงบ้านได้โครง เถื่อนเะนะเราเดบัเขามาตัดแปล,แลี่ยนเราดีเ่บัมันก็เบื้องบริซื้อเหล็กนี่บริซื้อคันซื้อกระเบื้องได้ซื้อเหล็กนี่ป้าเด๋ยวแหงสินักกว่านี้อีกจักหมดไปกับอีกอย่างบ่ฮู้เนาะก็จ่ายเราก็จดไปจ่ายเราก็จดไปตอนนี้หมดไปแล้วห้อยห้าสิบล้าน <c oughs> หมดเงินไปห้อยห้าสิบล้านแล้วก็เงินหมดเลยตอนนี้ก็คือดําเนินการต่อไปบ่ได้แล้ว บ่มีเงินจ้างสางบ่มีเงินซื้ออุปกอ์แล้วความจริงถ้ามีเงินมาปลูกกระโลนะถ้ามีเงินมาปลูกกระโลกับใสแพดานก็คือ,อยูได้เลยเนาะตอนนี้ทุกอย่างก็คือครบแล้วกับเอาน้ำเอาไฟเข้าเนี่ยวาตอนนี้เาเงินหมดอีหลีเงินหมดไปซื้อกระเบื้องบ่ได้ไปเออไปซื้อแพดานบ่ได้ไปซื้อไไอ,อ่ากระโลบ่ได้เนาะบ่มีเงินจ้างสร้างแล้วเดี๋ยวจะโจะไว้ก่อนยึดไว้ก่อนแล้วก็นเดี๋ยวไปหาเงิน หาเงินแล้วก็เดี๋ยวมาสืบต่อก็ต้องขอขอบใจ FC ทุกคนเนาะที่ติดตามส่องประดับดินที่ให้การสนับสนุนด,ด้วยการเบิงคลิปต่างๆของประดับดินบอกว่าจะอยู่ทาง YouTube แล้วก็ Facebook เนาะเฮให้ประดับดินมีเงินมาซื้อดินมา มาใช้ใจ่ายในชีวิตประจําวันนะ,นะ,นะก็คือเงินที่พลเรืนซื้อดินนี่ก็เป็นเงินที่ได้จากการเบิงของเอฟซีทั้งหลายเนาะจะได้จากการเบิงโดยเฉพาะพี่น้องทางยุโรปทางอเมริกาบอทางตามประเทศแล้วก็พี่น้องสาวไทยสาวลาวเขาเนาะ,นะที่เบิงคลิปของปาร์ติบินกทไทยปาร์ติบินมีไรายได้มาซื้อดินมาซื้อดินมาเห็ดเทือน,นตอนนี้ก็ต้องสืบต่อกันเดี๋ยว ยึดเสาเฮดเฮือนนี่แล้วก็เดี๋ยวจะไปรอหาท้ายคลิปลง YouTube ก่อนหาเงินก่นอนลรวเดี๋ยวจะมาติดต่อเฮดต,ต่อแล้วก็เป็นจังใดเจัปเดตดเทือนหลังนี้ให้ทุกคนได้เบิงกัน,นออขอบคบใจทุกคนที่ติดตามปาร์ดินเด้เนะาะสำหรับวีดีโอนี้ปาร์ดินจบ,บต่เตยงเท่านี้ก็บ่ไดเอนยังรายนะเขามาอัปเดตเบิงเทือนของปาร์ดินเนาะที่ว่าเป็นเทือนหลังทําอิฐ ของปาร์ติชันถึงว่าจะน้อยแต่ก็บิ่งก็อบอุ่นอยู่ได้น่าจะโอเคอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะมาเก็บเมียนและเขามาบริหารจัดการพื้นทีน่อันนี้จะออกมาเป็นอะไรลองไปติดตามกันวิดีโดตอต่อไปเนาะเดี๋ยวปาร์ิชจะอัปเดตให้ทุกคนได้เบิงกันสำหรับวิดีโอนี้ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิงได้สบายดี